อ้าวมาเรียนกันต่อไป นะ พระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่18ข้อที่120เอชะ สูตรที่1ท่านตรัสว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกราภิกษุทั้งหลาย ความหวั่นไหวเป็นโรคความหวั่นไหวเป็นฝี ความหวั่นไหวเป็นลูกศร ก็หมายความว่ามันนำโรคนำเรื่องร้ายทุกอย่างมาให้ คำว่าเป็นลูกศรก็คือมันเหมือนธนูเหมือนลูกศรยิงมาแล้วก็ทำให้ทรมานได้ทุกเรื่องแล้ว คำว่าเป็นลูกศรนี่คือนำเรื่องร้ายทุกอย่างมาให้ เป็นทั้งโรคเป็นทั้งฝีเป็นทั้ง เรื่องร้ายทั้งหลายทั้งมวลเลยลูกศรนี่เป็นเรื่องร้ายทั้งหมดทั้งมวล เหมือนที่ท่านตรัสในญาณสมาบัติว่า นาตัณหามันทำให้เกิดความหวั่นไหวมันทำให้เกิด ลูกศรจำนวนมากก็คือทุกข์จำนวนมากทุกเหลี่ยมทุกมุม ดูครับ ภิกษุทั้งหลายพอเหตุนั้นแลตถาคตเป็นผู้ไม่มีความหวั่นไหวปราศจากลูกศรอยู่นะไม่มีความหวั่นไหวไม่มีลูกศร ไม่มีทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลนั่นเองจากพฤติกรรมใหม่ มีแต่ดีเท่านั้นอ่ะ แล้วก็ดันโรคเรื่องร้ายออกไปได้ด้วยดันโรคเรื่องร้ายเก่าให้เบาให้หมดไปได้ด้วย พฤติกรรมใหม่ไม่มีเลยนะ ไม่มีโรค นะไม่มีฝีไม่มีลูกศร ดูกระภิกษุทั้งหลาย พอเหตุนั้นแล ถ้าแม้ว่าภิกษุพึงหวังว่า เราพึงเป็นผู้ไม่มีความหวั่นไหวปราศจากลูกศรอยู่ ภิกษุ ไม่พึงสำคัญซึ่งจักษุ นะในจักษุแต่จักษุ นะคือถ้าก็ไล่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเอาย่อกันแล้วกันนะ มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ กระทบอะไรอะไรเข้ามาก็อย่าไปให้ความสำคัญกับมัน อย่าไปชอบไปชังนั่นเองอย่าไปอยาก นะอย่าไปอยากได้มัน อย่าไปชอบไปชังมัน ให้กล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยาก ถ้าใครกลัวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากนี่มันยิ่งไม่ได้ นะยิ่งอยากได้ ก็ยิ่งไม่ได้ยิ่งอยากได้ยิ่งกลัวว่าจะไม่ได้มันก็ยิ่งไม่ได้ ยิ่งไม่อยากได้ยิ่งกล้าที่จะไม่ได้ก็ยิ่งได้เข้าใจไหม มันซ้อนมันซ้อน ยิ่งอยากได้ ยิ่งอยากได้ยิ่งกลัวจะไม่ได้ก็ยิ่งไม่ได้ ทั้งทุกข์ทั้งไม่ได้ด้วย ยิ่ง ไม่อยากได้ ยิ่งกล้า ที่จะไม่ได้ ก็ยิ่งได้ นี่มันเป็นสัจจะในโลกนะสัจจะย้อนสภาพที่คนไม่เข้าใจ นี่เป็นสัจจะย้อนสภาพ คนไม่ค่อยเข้าใจอันนี้มันลึกซึ้ง นะ กล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยาก กล้าหมดอยาก ไม่ต้องอยากกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากยิ่งได้ไม่มีปัญหา ยิ่งไม่อยากได้ยิ่งได้นี่เป็นสัจจะอย่างนี้นะ ยิ่งอยากได้ยิ่งไม่ได้ยิ่งไม่อยากได้ยิ่งได้ นี่เป็นสัจจะในโลกไปพิสูจน์สัจจะอันนี้ให้ดีนะ ชีวิตก็จะพ้นทุกข์ได้ จากท่านผู้ชมทางบ้าน นะ